สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นเกมวิ่งหนีหัวกัน รอบแรกตายไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ รอบสองแก้มือใหม่ แก้ตัว แก้ตัว ไปกันต่อ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ โอ้ย น่ากลัว ต่อไปอันนี้เราก็จะเจอกับหัวใหญ่นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปขึ้นบันไดกันค่ะ ต้องระวังนิดนึงตรงบันได ถ้าอยากให้ต่อ EP 2 กดใจมาถึง 10 ใจ บ๊ายบาย